สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านที่อยู่ทางบ้าน ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับรบกวนตอบด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อีกสักครู่นะครับ เวลา 6:30 น.เนี่ย ผมจะนำทุกท่าน กล่าวคำขอขมากรรม ถอดถอนคำสัญญาคำสาบานหรือคำสาปแช่ง ไม่ว่าจะเกิดจากตัวเราหรือว่า เกิดจากบุคคลอื่นที่มากระทำแก่ตัวเรานะครับ ให้หมดสิ้นเวรกรรมซึ่งกันและกันนะครับณขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ ปราสาทภูเพ็กนะครับ องค์สุริยเทพกำลัง เปล่งแสงเปล่งรัศมีนะครับวันนี้ถือว่าสวยกว่าทุกครั้งที่เคยมาเลยนะครับ ปราสาทภูเพ็กเนี่ย มีความสำคัญอย่างหนึ่ง จริงๆก็สำคัญหลายอย่างแหละครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทราบเลยเนี่ยก็คือ ตัวปราสาทเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแท้นะครับ90 องศาเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ ตรงกับพระอาทิตย์ ในช่วงวันอีควินอกซ์หรือวันศาสตร์วิสุวัต หรือภาษาไทยเรียกว่าวันราตรีเสมอภาค ในทางโหราศาสตร์นั้น เมื่อดวงดาวเนี่ย ทำมุมเป็นเส้นตรงกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าประตูมิติระหว่างภพเนี่ยเชื่อมต่อถึงกัน นะครับ ภพ โลก ภพวิญญาณ ภพบาดาล หรือภพที่ชั้นสูงกว่านั้นก็คือภพสวรรค์เนี่ยนะครับที่เรากำลังจะอธิษฐานนะครับ ในวันนี้ ท่านที่อยู่ทางบ้าน ท่านไหนที่มีธูปก็ให้เตรียมธูปนะครับ18ดอกซึ่งผมได้คำนวณมาแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าพระเกศนะครับที่อยู่จุดกึ่งกลางของเขาพระสุเมรุเนี่ยณขณะนี้ยังสถิตอยู่ในราศีทวารเรียกว่าราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าต้องทวีคูณเข้าไปก็คือ9บวก9ก็คือ18ดอกนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับรออีกสักครู่ ปราสาทภูเพ็กเนี่ยคำว่าเพกเนี่ยมาจากคำว่า ดาวศุกร์นะครับดาวเพก ก็คือดาวศุกร์ ในคติความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยดาวศุกร์แปลว่าความรัก เงินทอง ทองคำเงินสดทรัพย์สมบัตินะครับ ความอิ่มหนำสำราญความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เพราะฉะนั้นเวลาใครมาทำพิธี อยู่ณ ตัวปราสาทองค์ปราสาทแห่งนี้เนี่ยถือว่าจะได้รับพรแบบ เต็มกำลังแบบเต็มที่ตามความหมายของ ดาวพระศุกร์เลยนะครับ และยิ่งเป็นวันสำคัญสำคัญอย่างนี้เนี่ย วันราตรีเสมอภาคคือวันที่มีเวลากลางวันกับกลางคืนเนี่ยเท่ากันแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่า จะสำเร็จ สมหวังสมปรารถนาเป็นแท้แน่นอนครับ และก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวผมได้ประสบพบเจอกับตนเองก็คือ ใครที่ติดตามผมก่อนๆนั้นน่ะผมก็ว่าเอ๊ะ เอาคนติดตามสัก 20,000 ก็พอละเพื่อเผยแพร่วิชาโหราศาสตร์โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลและโหราศาสตร์ยูเรเนียน ทีนี้ เมื่อมาอธิษฐานภูเพชรครั้งแรก คนติดตามอยู่10,000 กว่าคน อธิษฐานบอกว่า ขอให้มีคนติดตามเพิ่มขึ้น พริบตาเดียวครับคืนเดียวครับเพิ่มเข้าไปถึง 50,000 คน พออีกคืนหนึ่งเพิ่มเข้าไปอีก100,000 คนจนปัจจุบันเนี่ย 200,000 กว่าคน ทั้งติดตาม Facebook ส่วนตัวก็ 30,000 กว่าท่าน ทั้งติดตามในเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวก็ 200,000 กว่าท่าน การที่ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วทุกท่านฟังไลฟ์สดแล้วทำตามด้วยเนี่ยก็เปรียบประหนึ่งว่าทุกท่านเนี่ยได้มารับพลัง พร้อมกันณจุดนี้ครับ เหมือนกับผมว่าส่งพลังจากภูเพกไปหาทุกท่าน ท่านไหนได้เตรียมธูปแล้วให้พิมพ์คำว่าพร้อมมาด้วยนะครับ สัญญาณชัดเจนนะครับไม่ขาดหายนะครับ สัญญาณชัดเจนนะครับ ผมแชร์ไปที่เพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับเนื่องจากว่าเรานัดกัน 6:30 น.ตอนนี้ 6:25 น.นะครับอีก5นาทีนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกอีกสักครู่นะครับ ท่านไหนพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะอธิษฐานเนี่ยนะครับ ให้ตั้งจิตมั่นๆแล้วเวลาผมกล่าวว่าข้าพเจ้า แล้วท่านก็ข้าพเจ้าแล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลปัจจุบันของท่านเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะอธิษฐาน ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการขอขมากรรม แล้วก็ขอโชคลาภนะครับขอยศถาบรรดาศักดิ์ อีก3นาทีนะครับ ได้ยินชัดนะครับได้ยินชัดนะครับ ท่านที่อยู่ทางบ้านเนี่ยจุดธูปได้เลยนะครับจุดธูปได้เลยนะครับ จุดเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกจุดให้ไปจุดทีหลังได้นะครับให้อธิษฐานพร้อมกันไปก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยไปจุดทีหลังนะครับ รับทราบครับรับทราบครับ รับทราบนะครับ สาธุสาธุณโอกาสบัดนี้เกล้ากระผมขอสมมุติตนเป็นโหรเพื่อ กล่าวนำทุกท่านนะครับขอขมากรรมในวันศาสตร์วิสุวัต หรือวันราตรีเสมอภาคนะครับ วันที่ประตูมิติเปิดเพื่อให้ตัดกรรมตัดเวรกับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาทั้งหลายทั้งปวงนะครับให้หมดสิ้นไปและขอบารมีแห่งองค์สุริยเทพนะครับมา อำนวยอวยพรให้แก่ทุกท่านนะครับให้ประสบความสุขความเจริญตามที่ท่านปรารถนาครับ ต่อจากนี้ขอให้ทุกท่านว่าตามกับผมนะครับ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ เดี๋ยวผมจะกล่าวคำว่าข้าพเจ้านะครับหลังจากนั้นให้ท่านตามด้วยชื่อของท่านเองนะครับปัจจุบันของท่านนะฮะ ข้าพเจ้านายสุทธิธรรมภาคเพียร ขอถอดถอนคำอธิษฐาน ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสาปแช่ง ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำสัญญา ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปาทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ที่ข้าพเจ้า ได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ สาบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้า น้อมขอ อำนาจ พระบารมี แห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหม ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน พระแม่ธรณี ได้โปรดเป็นทิพยาน ในการที่ข้าพเจ้า ขอถอดถอน คำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่ง คำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา ร้อยหน พันหน ณ การบัดนี้เทิน ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ณคลอน โมคลอน พุทคลอน ทาคลอน ยะคลอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ นะมามิหัง หลังจากนั้นจะเป็นการขอขมากรรมนะครับ ถ้าผมเอ่ยว่าข้าพเจ้าท่านก็ข้าพเจ้าแล้วก็เอ่ยชื่อตัวเองเลยนะครับ ข้าพเจ้า นายสุทธิธรรมภาคเพียร ขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกิน ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวร ต่อข้าพเจ้า อีกต่อไป และโปรด ถอดถอน คำสาปแช่ง ที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพ พระบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมี แห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า องค์มหาเทพ โปรดเมตตา ประทานพร ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง และแสงสว่าง ทั้งทางโลก และทางธรรม และให้การดำรงชีวิต ของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า จงมีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้า ได้พบแต่คนดี มีศีลมีธรรม เข้ามาช่วยเหลือ ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะ เมตตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะ เมตตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวนัง สุขโตจุติ จิตตะ เมตตะ นิพพานัง สุขโตจุติ สาธุ หลังจากนั้นขอให้ทุกท่านอธิษฐานพรตามที่ ตัวเองต้องการตามที่ตัวเองปรารถนาเลยนะครับ ถือว่าบัดนี้เนี่ยเป็นการเสร็จพิธีแล้ว หลังจากนั้นผมขอสมมุติตนเป็นโหรเพื่ออำนวยอวยพรให้แก่ทุกท่านนะครับ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิ กริยตถาคโต สิทธิลาโภชโยนิจจัง สัพพสิทธิภวันตุเต ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยคุณงามความดีแล้วไซก็ขอให้พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทุกท่านทุกคนครับ สาธุ